วิธีการลากเส้นตามรอยเส้นปะ อนุบาลสอง การลากเส้นตามรอยเส้นปะ วันที่เจ็ดมิถุนายน ตอนที่หนึ่งให้เด็กๆลากเส้นตามดินสอเลยค่ะ ตามลูกศรเลยนะคะ ตอนที่สองให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นปะ และตกแต่งระบายสีให้สวยงาม การลากเส้นตามรอยเส้นปะ วันที่แปดมิถุนายน ตอนที่หนึ่งให้เด็กๆลากเส้นขึ้นลงตามดินสอเลยนะคะ ตอนที่สองให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นปะและระบายสีให้สวยงาม การลากเส้นตามรอยเส้นปะ วันที่เก้ามิถุนายน ตอนที่หนึ่งให้เด็กๆลากเส้นโค้งจากด้านบนลงมาข้างล่าง ตามดินสอเลยนะคะ ตอนที่สองให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นปะและระบายสีให้สวยงาม การลากเส้นตามรอยเส้นปะวันที่สิบมิถุนายน ตอนที่หนึ่งให้เด็กๆลากเส้นเป็นวงกลมโดยลากตามดินสอเลยนะคะ ตอนที่สองให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นปะและระบายสีให้สวยงาม การลากเส้นตามรอยเส้นปะวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นปะและลากเส้นต่อจุดตามวิดีโอของคุณครูเลยนะคะ ลากเส้นตามรอยเส้นปะให้ครบทุก อันเลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นปะครบทุกอันแล้ว ก็ให้เด็กๆระบายสีตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย